แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเด็กๆจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าใครเป็นผู้ให้คำขวัญกับเด็กๆค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาโอลาลาลันลา โอลันลาโอลาลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะอยู่ที่บ้านสบายดีไหมคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆท่องคำขวัญวันเด็กกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเด็กๆจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าใครเป็นผู้ให้คำขวัญกับเด็กๆค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กไทยได้รับคำขวัญวันเด็กจากท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม
เป็นอย่างไรกันคะเด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่ายังจำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกท่องพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ
เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ อีกครั้งนะคะ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม อีกครั้งค่ะ ด้วยภักดีมีคุณธรรม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนท่องได้แล้วเด็กๆท่องคำขวัญวันเด็ก อัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
จ๊ะเอ๋เด็กๆ อ้าว คราวนี้เด็กๆท่องคำขวัญวันเด็กกันได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีกัน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ว่าจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างช่วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างช่วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างช่วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างช่วยกัน